กีฬาในบ้านเรานะครับกับการประกาศรางวัลสำหรับผู้ที่ประสบความสำเร็จและชนะเลิศในวงการมอเตอร์สปอร์ตของบ้านเราเมื่อปีที่ผ่านมาครับ ที่สโมสรกองทัพบกถนนวิภาวดีดร.สมพรสืบถวิลกุลนายกสมาคมราชยานยนต์สมาคมแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์สมาคมกีฬาเป็นประธานมอบรางวัลความสำเร็จให้กับนักแข่งขันจากการแข่งขันในรายการ RAAT Champions Day 2016 ซึ่งเป็นถ้วยพระราชทานในหลวงรัชกาลที่ 10 สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูลอีกทั้งยังได้มอบถ้วยแชมป์รายการต่างๆให้กับนักแข่งที่ประสบความสำเร็จจากการชิงชัยในฤดูกาลที่ผ่านมาท่ามกลางบุคลากรด้านกีฬายานยนต์ที่เดินทางเข้าร่วมเป็นเกียรติและแสดงความยินดีอย่างเนืองแน่น สำหรับนักแข่งขันที่ได้รับรางวัลถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูลซึ่งพระราชทานให้กับแชมป์ประเทศไทยทั้งหมด 9 รางวัลได้แก่รถคาร์ทรุ่น 125 Senior Open คือนายชัยยะม่วงคำ รถยนต์แรลลี่รุ่น RAAT Super 1,600 cc คือนายสุรัตน์ประภัสสรเป็นผู้ขับนะครับและนางสาวพันนารายประภัสสรนั้นเป็นผู้นำทางหรือ Navigator รางวัลต่อมาครับรถยนต์ ออฟโรดรุ่น Open B คือนายภาคภูมินิตยพลินผู้ขับและนายกนกศักดิ์รัตนกุสุมเป็นผู้นำทางด้านรถยนต์ทางเรียบรุ่นซุปเปอร์คาร์ประเภทบุคคลคือนายสรันเสรีธรณกุล ในขณะที่รุ่นรถยนต์ออโต้ครอสรุ่นขับเคลื่อน 2 ล้อหน้า Open คือนายณัฐพงษ์เลิศล้ำประเสริฐกุล รถยนต์ทัวริงคาร์คือนายกิติพลปราโมทณอยุธยา ด้านรถยนต์ปิกอัพชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยคือนายธนวัฒน์สุวรรณรัตน์และรถคาร์ทรุ่นมินิคาร์60 ซีซีคือเด็กชายจีรพัฒน์จีระประณีตครับ
มันเป็นความรู้สึกแบบไหนอันนี้เรา